เวลาเราเลือกเสื้อผ้าใส่ในแต่ละวันเนี่ยนะครับ เราอาจจะคิดแค่ว่า เอ๊ะ สวยไหมนะ เหมาะกับเราหรือเปล่า แต่เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า ในบางยุคบางสมัยเนี่ย เสื้อผ้าที่เราใส่ มันอาจจะเป็นตัวตัดสินเลยว่าเราจะรอดกลับบ้านไหม
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเสื้อผ้ามันทำหน้าที่มากกว่าแค่เปลือกนอกจริง ๆ มันคือภาษาที่สื่อสารออกมาโดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลย แล้วในบางช่วงเวลาเนี่ย ภาษาที่ว่านี้มันดังกว่าเสียงปืนเสียอีก
อืม
วันนี้เราจะย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่วุ่นวายแล้วก็นองเลือดที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกเลยนะคะ นั่นก็คือยุคปฏิวัติฝรั่งเศสค่ะ
ใช่เลยครับ เราจะมาเจาะลึกกันจากบทความที่ชื่อว่า เมื่อเสื้อผ้าคือตั๋วสั่งตาย เบื้องหลังแฟชั่นและการเมืองในปฏิวัติฝรั่งเศส เพื่อสำรวจดูว่าเสื้อผ้าที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุด มันกลายมาเป็นสิ่งที่ต้องซ่อนเพื่อเอาชีวิตรอดได้ยังไง
และที่สำคัญที่สุดคือเรื่องราวในวันนั้น มันทิ้งมรดกอะไรซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าของเราทุกคนในวันนี้บ้าง
พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อให้เข้าใจความขัดแย้งทั้งหมด เราคงต้องปูพื้นเรื่องสังคมฝรั่งเศสยุคก่อนปฏิวัติกันสักหน่อยนะครับ ที่เรียกว่า Ancien Régime ตอนนั้นสังคมเขาแบ่งชนชั้นกันชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ
ชัดเจนชนิดที่ว่าเหมือนอยู่กันคนละโลกเลยค่ะ สังคมแบ่งออกเป็น 3 ฐานันดรหลักๆ
ครับ
ฐานันดรที่ 1 ก็จะเป็นกลุ่มนักบวช ฐานันดรที่ 2 คือเหล่าขุนนาง และสุดท้าย ฐานันดรที่ 3 ก็คือประชาชนทั่วไปเลยค่ะ ตั้งแต่ชาวนาที่ยากจนที่สุด ไปจนถึงพ่อค้าเรือรวย
แต่ประเด็นคือความเหลื่อมล้ำมัน
มันสุดขั้วมากค่ะ
สุดขั้วขนาดไหนครับ
คือลองนึกภาพตามนะคะ ฐานันดรที่ 1 กับ 2 เนี่ย รวมกันแล้วมีประชากรแค่ประมาณ 2%ของประเทศ
แค่ 2%
ใช่ค่ะ แต่กลับถือครองที่ดินแล้วก็ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของชาติ แถมยังมีอภิสิทธิ์ไม่ต้องเสียภาษีอีก
อ๋อ
ในขณะที่ประชาชนอีก 98%ที่เหลือ ต้องแบกรับภาระภาษีทั้งหมด เพื่อค้ำจุนชีวิตที่หรูหราของคนกลุ่มน้อยนี้ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยความโกรธแค้นมันคงคุกรุ่นอยู่ใต้พรมแน่ ๆ เลยนะครับ แล้วความเหลื่อมล้ำที่ว่ามันแสดงออกมาผ่านแฟชั่นการแต่งกายยังไงบ้างครับ
โอ้โห มันแสดงออกมาชัดเจนที่สุดเลยค่ะ อาจจะพูดได้ว่าแฟชั่นในยุคนั้นไม่ใช่เรื่องของรสนิยมส่วนตัวเลย แต่มันคือเครื่องแบบที่ใช้ประกาศสถานะทางสังคมอย่างโจ่งแจ้ง
เครื่องแบบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแนวคิดหลักที่น่าสนใจมากอยู่เบื้องหลังแฟชั่นของชนชั้นสูงด้วย นั่นก็คือแนวคิดที่ว่า ฉันไม่จำเป็นต้องทำงาน
ฉันไม่จำเป็นต้องทำงาน หมายความว่าเสื้อผ้าถูกออกแบบมาให้ใช้ชีวิตลำบากเลยครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ยิ่งเสื้อผ้าทำให้คุณทำกิจกรรมต่างๆลำบากมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแสดงว่าสถานะของคุณสูงส่งมากเท่านั้น
อืม
เพราะมันคือการประกาศว่าชีวิตของคุณสุขสบาย มีคนรับใช้คอยทำทุกอย่างให้ ตั้งแต่แต่งตัว ป้อนข้าว ไปจนถึงช่วยพยุงตอนเดิน
พอจะนึกภาพออกเลยครับ อย่างชุดของผู้หญิงที่เห็นในหนังประวัติศาสตร์ กระโปรงจะบานฟูฟ่องมากจนเดินแทบไม่ได้เลย
เรือใบ หรือแม้แต่กรงนกเล็กๆ ไว้บนนั้น
โอ้โห
จนมีเรื่องเล่ากันว่า พวกเธอต้องนั่งหลับบนเก้าอี้แทนที่จะนอนบนเตียง เพื่อไม่ให้วิกผมเสียทรงค่ะ
ขนาดนั้นเลย
มันคือการตะโกนออกมาดัง ๆ ว่า ฉันมีเวลาว่าง และมีคนคอยดูแลมากพอที่จะทำอะไรแบบนี้ได้
เป็นแนวคิดที่แปลกมากนะครับ คือความหรูหราคือการแสดงออกถึงความไร้ประโยชน์ของตัวเอง ส่วนของผู้ชายล่ะครับ มีอะไรแบบนี้บ้างไหม
ของผู้ชายก็ไม่ต่างกันค่ะ สัญลักษณ์ที่ชัดที่สุดคือกางเกงรัดรูปยาวแค่เข่าที่เรียกว่าคูลอตซึ่งต้องใส่คู่กับถุงน่องผ้าไหมสีขาวสะอาดเอี่ยมอ่องตลอดเวลา
ครับ
การที่ถุงน่องของคุณยังขาวจั๊วะได้ทั้งวัน มันคือการสื่อสารโดยนัยว่า เท้าของข้าไม่เคยสัมผัสพื้นดินหรือโคลนตมเหมือนพวกชาวบ้าน
อ๋อ คือขีดเส้นแบ่งตัวเองออกจากชนชั้นแรงงานอย่างชัดเจนที่สุด
ถูกต้องค่ะ
โอ้อวด แต่เป็นการเหยียบย่ำความรู้สึกของผู้คนโดยตรงเลย
ประเด็นเนี้ยคือเชื้อไฟชั้นดีเลยค่ะ นั่นคือการใช้แป้งสาลี
แป้งสาลีที่ใช้ทำขนมปังอะเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในช่วงเวลานั้นฝรั่งเศสเกิดภาวะขาดแคลนอาหารอย่างหนัก ประชาชน 98%อดอยาก ไม่มีแม้แต่ขนมปังจะกิน แต่ในขณะเดียวกัน เหล่าขุนนางกลับนำแป้งสาลี ซึ่งเป็นอาหารหลักที่คนทั้งประเทศกำลังโหยหา มาใช้ผัดหน้าให้ขาวนวลและโรยบนวิกผมจนขาวโพลนเป็นแฟชั่นค่ะ
เดี๋ยวนะครับ เอาอาหารมาโรยหัวเล่นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ในขณะที่คนอื่นกำลังจะอดตายอยู่ข้างนอกเนี่ยแหละครับ
ใช่เลยค่ะ
นี่มันเกินกว่าคำว่าฟุ่มเฟือยไปไกลมากเลยนะ
มันไม่ใช่แค่ความหรูหรา แต่มันคือการแสดงออกถึงความไม่แยแสต่อความทุกข์ยากของเพื่อนร่วมชาติอย่างเลือดเย็นที่สุด ลองจินตนาการว่าเราเป็นชาวนาที่ลูกกำลังร้องไห้เพราะความหิว แต่พอเงยหน้าขึ้นไปมองรถมาที่วิ่งผ่าน กลับเห็นคนรวยเอาอาหารมาโรยผมเล่นเป็นฝุ่น
อืม
ความโกรธแค้นมันจะรุนแรงขนาดไหน และนี่แหละค่ะที่ทำให้เสื้อผ้าหน้าผมของคนชั้นสูง กลายเป็นสัญลักษณ์ของความอยุติธรรมที่รอวันถูกชำระแค้น
ความขัดแย้งมันตึงเครียดขนาดนี้สุดท้ายมันก็ต้องมีจุดระเบิดใช่ไหมครับ แล้วพอการปฏิวัติเริ่มขึ้นจริง ๆ ในปี 1789 เกิดอะไรขึ้นกับแฟชั่นพวกนี้ครับ
มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือในชั่วข้ามคืนเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ จากสิ่งที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ และความน่าเกรงขาม แฟชั่นชั้นสูงได้กลายมาเป็นเป้าสังหารทันที การใส่ชุดคูลอตกับถุงน่องขาว หรือทำวิกผมสีขาวฟูฟ่องบนท้องถนน ไม่ต่างอะไรกับการแขวนป้ายไว้บนคอตัวเองว่า ฉันคือศัตรูของประชาชน เชิญมาลงทัณฑ์ฉันได้เลย
ฟังดูน่ากลัวมาก แล้วพวกเขาปรับตัวกันยังไงครับเพื่อเอาชีวิตรอด
มันคือจุดเริ่มต้นของยุคแฟชั่นแห่งการพรางตัวหรือ Fashion of Camouflage อย่างแท้จริงเลยค่ะ เหล่าขุนนางต้องละทิ้งตัวตนเดิมทั้งหมดเพื่อกลมกลืนไปกับฝูงชน
ครับ
จากผ้าไหมราคาแพงก็ต้องเปลี่ยนไปใส่ผ้าฝ้ายเรียบๆสีทึมๆ วิกผมสีขาวอลังการถูกโยนทิ้งไปแล้วหันมาไว้ผมทรงธรรมชาติ
ก็คือต้องทำทุกอย่างให้ดูเรียบง่ายที่สุด
ใช่ค่ะ เสื้อผ้าที่เคยออกแบบมาให้ใช้งานลำบากที่สุด ก็ถูกแทนที่ด้วยเสื้อผ้าที่เรียบง่ายและคล่องตัวที่สุด
คือต้องพยายามทำตัวให้เหมือนประชาชนทั่วไปให้ได้มากที่สุด แต่ว่าการแต่งตัวให้เรียบง่ายอย่างเดียวมันเพียงพอหรือครับ ที่จะพิสูจน์ว่าตัวเองอยู่ข้างประชาชนแล้วจริง ๆ มันมีสัญลักษณ์หรือไอเทมชิ้นไหนไหมครับ ที่ใช้แสดงตัวตนอย่างชัดเจนว่า ฉันอยู่ฝ่ายปฏิวัติ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะมันไม่พอจริง ๆ ในยุคที่ความหวาดระแวงมันรุนแรง คุณต้องมีสัญลักษณ์บางอย่างเพื่อยืนยันตัวตน และสิ่งนั้นก็คือ cockade หรือ cockade ค่ะ
Cockade
ค่ะ มันคือเข็มกลัดหรือโบรูปวงกลมที่ทำจากริบบิ้นสามสี คือขาว แดง และน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีของธงปฏิวัติ
อ๋อ เหมือนเป็นเครื่องหมายยืนยันฝ่าย
ใช่เลยค่ะ และมันกลายเป็นไอเทมภาคบังคับที่ทุกคนต้องติดไว้บนเสื้อผ้าหรือหมวกของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเคยเป็นใครมาจากไหน การติด cockade คือการประกาศตัวว่า ฉันคือพลเมืองผู้รักชาติ
แล้วถ้าใครไม่ติดล่ะครับ
ใครก็ตามที่ไม่ติดจะถูกมองทันทีว่าเป็นพวกนิยมเจ้า เป็นผู้ทรยศต่อการปฏิวัติ และชะตากรรมของคนเหล่านั้นก็มักจะจบลงที่เครื่องกิโยตินค่ะ
โอ้โห
เข็มกลัดเล็กๆ ชิ้นเดียวกลายเป็นเครื่องตัดสินความเป็นความตายได้เลย
จากที่เคยแข่งกันหรู กลายมาเป็นต้องแข่งกันเรียบเพื่อเอาตัวรอด เป็นการเปลี่ยนแปลงที่พลิกผันจริง ๆ แต่ผมเข้าใจว่าหลังจากช่วงเวลาที่นองเลือดที่สุด หรือที่เรียกว่ายุคแห่งความน่าสะพรึงกลัว มันผ่านพ้นไปแล้ว แฟชั่นมันเปลี่ยนไปในทิศทางไหนต่อครับ
ค่ะ
มันกลับไปหรูหราเหมือนเดิม หรือว่ามีปรากฏการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นไหม
มันไม่ได้กลับไปหรูหราเหมือนเดิมค่ะ แต่เกิดปรากฏการณ์ทางแฟชั่นที่อาจจะเรียกได้ว่าดำมืดและหลอนที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้
โห
นั่นคือการถือกำเนิดของงานเต้นรำที่ชื่อว่า Bal des Victimes หรือ Bals des Victimes ค่ะ
Bals des Victimes
แปลตรงตัวว่างานเต้นรำของผู้ประสบภัย
แค่ชื่อก็ฟังดูไม่ปกติแล้วนะครับ งานเต้นรำของผู้ประสบภัย คนที่ไปร่วมงานคือใครกันครับ และเขาไปเต้นรำเพื่ออะไร
ตินในช่วงยุคแห่งความน่าสะพรึงกลัวค่ะ
อืม
พอหมดยุคของผู้นำเผด็จการอย่างโรเบสเปียร์ไปแล้ว บรรยากาศแห่งความหวาดกลัวเริ่มคลี่คลาย พวกเขาก็เลยมารวมตัวกันจัดงานเต้นรำนี้ขึ้นมา แต่เป้าหมายมันไม่ใช่เพื่อความสนุกสนานเลยแม้แต่น้อยค่ะ
แล้วเป้าหมายที่แท้จริงของมันคืออะไรครับ ถ้าไม่ใช่เพื่อความสนุก
มันคือการแสดงออกถึงความเจ็บปวดค่ะ เป็นการใช้แฟชั่นและภาษากายเพื่อประชดความตาย และเพื่อรำลึกถึงครอบครัวที่จากไปในรูปแบบที่เสียดสีและหลอนสุดขีด
ประชดความตาย
ใช่ค่ะ มันคือการแปรรูปความบอบช้ำทางจิตใจหรือทรมาให้กลายเป็นสุนทรียะรูปแบบหนึ่งที่น่าขนลุก
โห ฟังดูซับซ้อนและดำมืดมาก แล้วแฟชั่นที่ว่ามันหลอนขนาดไหนพอจะอธิบายให้เห็นภาพได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ มันมีองค์ประกอบหลักๆ ที่เป็นเหมือนรหัสของคนในกลุ่มนี้ อย่างแรกคือทรงผมค่ะ พวกเขาจะตัดผมทรงที่เรียกว่า the victim's cut หรือทรงผมของเหยื่อ
มันเป็นยังไงครับทรงผมของเหยื่อ
คือพวกเขาจะโกนผมบริเวณท้ายทอยออกจนสั้นกุดเตียนเลยค่ะ
โกนผมเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นการเลียนแบบนักโทษก่อนถูกประหารไม่มีผิด เพราะเพชฌฆาตจะต้องโกนผมที่ท้ายทอยออกเพื่อให้ใบมีดของกิโลตินทำงานได้อย่างสะดวกไม่ติดขัด
อ๋อ
การทำผมทรงนี้ก็เหมือนกับการจำลองภาพของพ่อแม่ตัวเองในวาระสุดท้ายนั่นเอง
โอ้ แค่ฟังก็รู้สึกหนักอึ้งแล้วครับ เหมือนแบกรับภาพสุดท้ายของคนในครอบครัวไว้บนหัวตัวเองเลย แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกอย่างที่เป็นที่นิยมมากคือการผูกริบบิ้นสีแดงเส้นเล็ก ๆ ไว้รอบคอ
ครับ
บางคนใช้ริบบิ้นผ้าไหม บางคนใช้กำมะหยี่ แต่ต้องเป็นสีแดงสดเท่านั้น
เพื่อ อย่าบอกนะครับว่าเพื่อจำลองรอยเลือด
ถูกต้องค่ะ มันคือสัญลักษณ์ที่จำลองรอยแผลที่เกิดจากใบมีดของกิโลตินที่สับลงมาบนคอ
โห
เหมือนกับเป็นการสวมใส่บาดแผลของครอบครัวเอาไว้บนร่างกายของตัวเองอย่างเปิดเผย เป็นทั้งการรำลึกและการประท้วงเงียบต่อโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น
นี่มันไม่ใช่แค่การแต่งตัวแล้วนะครับ มันคือการแสดงออกถึงบาดแผลทางใจแบบสุดๆเลย ฟังแล้วหดหู่มากจริง
แต่มันยังมีจุดที่น่าขนลุกที่สุดของงานเต้นรำนี้อีกนะคะ
ๆ ยังมีอีกเหรอครับ
นั่นคือวิธีการทักทายค่ะ
วิธีการทักทาย ปกติคนชั้นสูงต้องโค้งคำนับกันใช่ไหมล่ะครับ
ตามธรรมเนียมคือใช่ค่ะ แต่ในงาน Bal des Victimes แห่งนี้ พวกเขาจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด แต่จะทักทายกันด้วยการสะบัดศีรษะใส่กันอย่างรวดเร็วและรุนแรง
สะบัดหัวใส่กัน
ใช่ค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวที่กระตุกและฉับพลัน เพื่อเลียนแบบจังหวะสุดท้ายที่ศีรษะหลุดออกจากบ่าตอนถูกคมมีดกิโยตินตัดขาด
เหลือเชื่อ เป็นภาพที่นึกตามแล้วทั้งเศร้าและน่าขนลุกไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ห้องเต้นรำที่เต็มไปด้วยคนที่แต่งตัวเลียนแบบนักโทษประหาร และทักทายกันด้วยการกระตุกหัวใส่กัน มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าการปฏิวัติมันทิ้งบาดแผลลึกขนาดไหนไว้ในใจของผู้คน
ใช่ค่ะ มันคือการแสดงออกทางร่างกายที่ทรงพลังและน่ากลัวมาก เป็นการบอกเล่าเรื่องราวความเจ็บปวดที่คำพูดไม่สามารถบรรยายได้หมด
ปัจจุบันละครับ เรื่องราวที่ทั้งหรูหราและเลือดสาดในอดีต มันทิ้งมรดกที่จับต้องได้อะไรไว้ในตู้เสื้อผ้าของเราในทุกวันนี้บ้างไหมครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เพราะมรดกของการปฏิวัติฝรั่งเศสยังคงฝังรากลึกอยู่ในชีวิตประจำวันของเรามากกว่าที่คิด โดยเฉพาะมรดกชิ้นสำคัญ2อย่างที่เห็นได้ชัดเจนมาก
อย่างแรกคืออะไรครับ
อย่างแรกและอาจจะทรงอิทธิพลที่สุดเลยก็คือกางเกงขายาวหรือ trousers ค่ะ
กางเกงขายาวที่เราใส่ๆกันอยู่นี่เหรอครับ
ใช่เลยค่ะ กางเกงขายาวนี่แหละ
มันเกี่ยวกันยังไงครับเนี่ย
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ อย่างที่เล่าไปตอนต้นว่าเครื่องแบบของขุนนางชาย คือการใส่กางเกงรัดเข่าคอลอต
ครับ
ดังนั้นสัญลักษณ์ของฝั่งปฏิวัติที่เป็นชนชั้นแรงงานและคนยากจน ก็คือการไม่ใส่คอลอตพวกเขาจึงถูกเรียกด้วยชื่อเฉพาะว่าซองกุลอต
อ๋อ ซองกูลอตที่แปลว่าพวกไม่ใส่กางเกงรัดเข่า
ถูกต้องค่ะ แล้วพวกเขาใส่อะไรแทนล่ะ ก็คือกางเกงขายาวแบบที่คนงานท่าเรือหรือชาวนาใส่ทำงานกันนั่นเองค่ะ
เข้าใจแล้ว กางเกงขายาวเคยเป็นเหมือนยูนิฟอร์มของคนธรรมดามาก่อน
ใช่ค่ะ แต่เมื่อการปฏิวัติประสบความสำเร็จ สิ่งที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นล่าง ก็ได้รับการยกระดับสถานะขึ้นมาทันที กางเกงขายาวกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเท่าเทียม
อืม
เป็นเครื่องหมายของพลเมืองในสาธารณรัฐใหม่ ที่ทุกคนเสมอภาคกัน และนี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดค่ะ ทุกครั้งที่ผู้ชายในยุคปัจจุบันเลือกใส่กางเกงสแล็กไปทำงาน หรือใส่ยีนส์ในวันหยุด จริง ๆ แล้วพวกเขากำลังสวมใส่สัญลักษณ์ของชัยชนะของสามัญชน ในการปฏิวัติฝรั่งเศสโดยไม่รู้ตัว
โอ้โห
มันคือมรดกที่ทรงพลังที่สุดที่ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเราทุกคนค่ะ
น่าทึ่งมากครับ ไม่เคยนึกเลยว่ากางเกงตัวหนึ่งจะมีความหมายทางการเมืองซ่อนอยู่ลึกขนาดนี้ แล้วมรดกชิ้นที่สองล่ะครับ คืออะไร
มรดกชิ้นที่ 2 คือความเรียบง่าย หรือที่เราเรียกกันในยุคนี้ว่า minimalism ค่ะ การปฏิวัติฝรั่งเศสถือเป็นจุดจบอย่างเป็นทางการของสไตล์แฟชั่นที่ฟุ่มเฟือยสุดขีดแบบโรโคโค
ครับ พวกโครงกระโปรงบานๆวิกผมสูง
ใช่ค่ะ การประดับประดาที่เกินความจำเป็นทุกอย่างถูกกวาดทิ้งไปพร้อมกับระบอบเก่าเลย
ๆ แล้วมันถูกแทนที่ด้วยแฟชั่นแบบไหนครับ
มันถูกแทนที่ด้วยสไตล์ใหม่ที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติกว่ามากค่ะ โดยได้รับอิทธิพลจากแนวคิดแบบคลาสสิกของกรีกโรมัน เกิดเป็นแฟชั่นที่เรียกว่า Empire Silhouette
Empire Silhouette
ค่ะ เป็นชุดเดรสทรงปล่อยๆ ที่มีขอบเอวสูงอยู่ใต้อก เน้นรูปทรงตามธรรมชาติของสรีระ ไม่ต้องมีเครื่องรัดธงหรือโครงกระโปรงมาบีบรัดร่างกายอีกต่อไป อาจพูดได้ว่าการปฏิวัติได้ปลดปล่อยร่างกายของผู้หญิง ออกจากพันธนาการของแฟชั่นแบบเก่าไปพร้อม ๆ กับการปลดปล่อยสังคมออกจากระบอบเก่านั่นเองค่ะ
เท่ากับว่าแฟชั่นที่เน้นความคล่องตัวและสบายตัวที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ก็มีรากฐานมาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้นี่เอง
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากแฟชั่นเพื่อโอ้อวดสถานะ มาสู่แฟชั่นเพื่อการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง
วันนี้เราเดินทางผ่านเรื่องราวของแฟชั่นในยุคปฏิวัติฝรั่งเศสกันมาอย่างเข้มข้นจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ยุคที่แฟชั่นถูกใช้เป็นเครื่องมือแบ่งแยกชนชั้น สู่ยุคที่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อพรางตัวเอาชีวิตรอด
อืม
ไปจนถึงแฟชั่นที่ใช้แสดงออกถึงความบอบช้ำจากความตาย และสุดท้ายก็กลายเป็นรากฐานของเสื้อผ้าที่เราใส่กันในปัจจุบัน
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันตอกย้ำให้เห็นว่าแฟชั่นไม่เคยเป็นแค่เรื่องของเปลือกนอกเลยค่ะ แต่มันคือบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าตำราเรียนบางเล่มเสียอีก
ครับ
มันคือกระจกที่สะท้อนความขัดแย้งทางสังคม ค่านิยมทางการเมือง และการต่อสู้ของผู้คนที่ถูกจารึกไว้บนเรือนร่าง
เป็นข้อสรุปที่ยอดเยี่ยมมากครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันดูเล่นๆ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าวันนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมครั้งใหญ่ขึ้นมา เสื้อผ้าแบบไหนจะกลายเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเราอยู่ข้างไหน หรือเครื่องแบบที่เราใส่ไปทำงานกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสูทชุดยูนิฟอร์ม หรือแม้แต่เสื้อยืดกางเกงยีน มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับโครงสร้างอำนาจในยุคสมัยของเราอยู่หรือเปล่า